แต่ก็ยังมีกลุ่มที่ทางคุณเบสแล้วก็คุณแอดก่อตั้งขึ้นมาแล้วก็ร่วมก่อตั้งขึ้นมาก็ทำให้สมาชิกเริ่มมีความมั่นใจเพิ่มขึ้น
เพราะว่าพอไม่มีศูนย์เนี่ยเรารู้สึกว่าเราเคว้งคว้างเหมือนโดนทิ้งนะครับแต่ทั้งนี้นั้นอย่างที่บอกพอมีพี่ตุ๊กเข้ามาเนี่ยด้วยประสบการณ์ของพี่ตุ๊กที่ทำงานกับเชฟมา
ค่ะ โดนทิ้งอืม ค่ะ
หลายปีอย่างเงี้ยทำให้ในกลุ่มอ่ะหรือสมาชิกอ่ะมั่นใจได้ว่าเฮ้ยเรามีช่างผู้ชำนาญการจริงๆเข้ามา
อืม
อาจจะไม่ใช่พี่ตุ๊กคนเดียวอาจจะมีอีกหลายๆช่างก็เดี๋ยวต้องให้พี่ตุ๊กบอกว่ามีช่างอะไรบ้าง
สวัสดีค่ะ รายการ Artshows By KURplus วันนี้เราพาทุกคนมาอยู่กันที่อู่ TJD ตลาดสมบัติบุรีค่ะ และในวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปร่วมพูดคุยและทำความรู้จักกับช่างในตำนานจากสถาบันไทยสุริยะ และแอดมินกลุ่มคนขับแคปติว่าคุณสรรเสริญ เทศเซ็นค่ะ ว่าแล้วเดี๋ยวเราไปร่วมพูดคุยทำความรู้จักกับท่านกันเลยค่ะ ตามมาเลย ค่ะและตอนนี้เราก็อยู่กับคุณสรรเสริญ เทศเซ็นแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวหนูขออนุญาตเรียกว่าอาตุ๊กนะคะ
ครับ
ค่ะก่อนอื่นหนูอยากทราบความเป็นมาส่วนตัวของอาตุ๊กก่อนค่ะว่า สมัยเด็กๆเนี่ยคือไปทำอะไรมาบ้างก่อนที่จะมาเป็นช่างปัจจุบัน
ตั้งแต่เด็กๆเนี่ยก็เหมือนเด็กผู้ชายทั่วๆไปแหละชอบเล่นของเล่นอะไรที่มันเป็นรถอะไรประมาณเนี้ยนะครับพอเล่นไปเล่นมามันก็มีความรู้สึกชอบมีความรู้สึกผูกพันนะครับพอเราโตขึ้นมาจากรถที่เป็นรถเด็กเล่นเป็นรถของเล่นก็กลายมาเป็นรถที่เป็นรถจริงๆนะครับจนมาถึง
อ๋อ
วัยรุ่นนะครับก็หลังจากจบมัธยมม.3 แล้วก็ไปเรียนอยู่ช่างกลไทยสุริยะนะครับก็ไปเรียนช่างยนต์มานะครับก็นั่นแหละประมาณนี้
เพราะนั้นตอนเรียนช่างนี่คือมีเหตุการณ์แบบในหนังไหมคะพวกโฟคิง
โอ้โห
ช่าง
เอางั้นใช่ไหมก็จริงๆในเรื่องของเด็กช่างเนี่ยผมว่ามันเป็นทุกยุคทุกสมัยแหละนะในรุ่นผมเนี่ยก็จะเป็นอีกยุคหนึ่งที่ในเรื่องของการ ยกพวกตีกันอะไรพวกนี้มันมีอยู่แล้วนะครับมันมีทุกรุ่นอยู่แล้วแต่ก็เราก็ไม่ได้ทิ้งในเรื่องของการเรียนนะครับในเรื่องของการมีเรื่องเนี่ย มันเขาเรียกอะไรอ่ะมันเป็นเรื่องของสถาบันนะครับมีไหมมีนะครับทุกสถาบันมีอย่างผมเนี่ยมีถ้าเรานับกันในเรื่องของถ้าใครเคยดูโฟคิงคล้ายๆแบบนั้นเลยนะครับแต่หลังจากจบมาแล้วทุกคนก็เพื่อนกันแล้วก็ทำงานร่วมกัน นะครับประมาณนี้
แล้ววันนี้คือหลังจากเรียนจบที่สถาบันไทยสุริยามาแล้วนี่อาตุ๊กไป เริ่มงานที่ไหนมาก่อน
ผมเริ่มงานครั้งแรกเนี่ยเป็นช่างอยู่ในศูนย์โตโยต้านะครับ
อ่า
ก็ทำโตโยต้าทำนิสสันก็อยู่ค่อนข้างหลายปีมาทำ มิตซูบิชินะครับ ไปทำ BMW เปอร์โยซีตรอง แล้วก็สุดท้ายก็มาอยู่ที่เชฟโรเลตเข้ามาเริ่มตั้งแต่เป็นระดับช่างระดับSA จนสุดท้ายก็มาเป็นผู้จัดการนะครับที่ศูนย์เชฟโรเลตดูแลในเรื่องของ
โอ้
BP เรื่องของตัวถังนะครับมันก็เลยทำให้มีข้อได้เปรียบนะครับว่า เราได้รู้ในเรื่องของระบบรถยนต์เนี่ยในส่วนของรถยนต์เชฟโรเลตทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ body เรื่องของเครื่องยนต์เรื่องของระบบช่วงล่างเราก็เลยได้ความรู้ตรงนี้มานะครับ
โอ้ได้ไงไอมาพอดี ใช่ค่ะ
<laughs> โอเค
นี่ก็ไอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาแอฟนี่นะคะก็เป็นผู้ริเริ่มก่อตั้งกลุ่ม Captiva นะคะหนูอยากทราบที่มาค่ะว่ากลุ่มนี้มีความเป็นมายังไง
จริงๆกลุ่มนี้ที่เราสร้างขึ้นนะครับจริงๆก็จะมี คนหลักก็คือคุณเบสนะครับหรือว่า
อืม
ในวงการเชฟหรือว่าคนที่ใช้ Captiva เขาจะเรียกว่าป้อเลี้ยงเบสนะครับก็เป็นคน
อืม
เริ่มริเริ่มก่อตั้งขึ้นมาแล้วก็จะมีผมซึ่งเป็นสมาชิกแรกๆในการเข้ามาหลังจากนั้นก็คือเราก็รวมกลุ่มกันแรกๆก็มีไม่กี่ท่านหรอกครับเราก็เลยจัดงาน meeting ขึ้นมาซึ่งเท่าที่อยู่ในกลุ่มของเชฟมาเนี่ยยังไม่เคยเห็น Captiva มีการ meeting
อืม
รถขึ้นมาเลยครับก็เลยลองจัดดูแล้วในครั้งแรกก็จะมีทางพี่ตุ๊กเข้ามามีพี่เจี๊ยบเข้ามานะครับแล้วก็มีอีก
ค่ะ ค่ะ
2-3 ท่านที่มาร่วมงานกันในวันนั้นนะครับ
แล้วอันนี้หนูทราบว่าศูนย์เชฟปิดตัวไปแล้วนี่ในกลุ่มคือ มีความเคลื่อนไหวยังไงบ้างคะ
จริงๆก็กระทบพอสมควรในเรื่องของความมั่นใจในการใช้รถนะฮะเพราะว่าพอไม่มีศูนย์เนี่ยเรารู้สึกว่าเราเคว้งคว้างเหมือนโดนทิ้งนะครับแต่ทั้งนี้นั้นอย่างที่บอกพอมีพี่ตุ๊กเข้ามาเนี่ยด้วยประสบการณ์ของพี่ตุ๊กที่ทำงานกับเชฟมา
ค่ะ โดนทิ้งอืม ค่ะ
หลายปีอย่างเงี้ยทำให้ในกลุ่มอ่ะหรือสมาชิกอ่ะมั่นใจได้ว่าเอ้ยเรามีช่างผู้ชำนาญการจริงๆเข้ามา
อืม
อาจจะไม่ใช่พี่ตุ๊กคนเดียวอาจจะมีอีกหลายๆช่างก็เดี๋ยวต้องให้พี่ตุ๊กบอกว่ามีช่างอะไรบ้างนะครับ
อ่า
ตั้งแต่เชฟโรเลตนี้ปิดตัวตั้งแต่ปี 2563
ครับ
ค่ะ
นะครับหลังจากปิดตัวแล้วเนี่ย ก็อย่างที่คุณแอฟบอกนะครับว่า คนที่ใช้รถ chevrolet captiva ก็รู้สึกเคว้งคว้างนะครับแต่ก็ยังมีกลุ่มที่ทางคุณเบสแล้วก็คุณแอฟก่อตั้งขึ้นมาแล้วก็ร่วมก่อตั้งขึ้นมาก็ทำให้สมาชิกเริ่มมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นนะครับ
อืม อืม
พอเริ่มมีสมาชิกเพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะมีทั้งสมาชิกในกลุ่มของกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็มีในเรื่องของต่างจังหวัดนะครับเพราะฉะนั้นหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเริ่มมีช่างที่เคยมีประสบการณ์จากการซ่อม ที่ศูนย์เชฟโรเลตนะครับหลังจากที่ปิดตัวแล้วเนี่ยเขาก็ออกมาเพื่อที่จะมาทำอู่บ้างมาเป็นอู่ซ่อมเชฟโดยตรงบ้างหลายๆพื้นที่ทั่วประเทศนะครับจากนั้นก็ได้มีการรวบรวมนะก็ทาง แอดมินแอปเองแล้วก็แอดมินหลายๆท่านเองก็มาร่วมกันสแกนนะครับว่าอู่นี้เป็นอย่างไรเป็นอย่างไรเพื่อที่จะแนะนำสมาชิกในแต่ละภาคต่างๆในแต่ละจังหวัดต่างๆเนี่ยจะได้เข้าไปซ่อมได้นะครับ
อืม แล้วอันนี้ถ้าเกิดว่าแบบว่ามีคนที่เป็นช่างแล้วไป หลอกคนในกลุ่มอย่างเงี้ยค่ะแบบหลอกขายของหลอกขายอะไรอะอย่างเงี้ยทำยังไงอะ
จริงๆก็จะมีแอดมินที่คอยดูแลอยู่แล้วครับว่าจะเป็น พี่ธนู นะครับพี่กุ้งนะครับที่อยู่ทางเชียงใหม่
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็แอดมินเม้งก็ดีนะครับอีกหลายๆท่านก็ดีเมื่อเราเห็นปุ๊บเนี่ยอย่างพี่ธนูอ่ะพอแกเห็นปุ๊บแกจะทักข้อความมาหาผมเลย
ค่ะ
ว่าเอาอย่างไงกับเคสนี้ผมก็บอกว่าดีดออกได้เลยเพราะงั้นเราจะมีการสกรีนที่ค่อนข้างที่จะแบบมั่นใจได้ว่าจะไม่มีการหลอกกัน
อืม อืม
นะครับและอีกอย่างหนึ่ง กลุ่มของเราที่สร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับ ซื้อขายทุกอย่างเราอิสระหมดเราให้พ่อค้าแม่ค้าได้มีโอกาสซื้อขายให้ผู้ที่จะมีกำลังซื้อได้ซื้อนะครับเราไม่
อืม
ได้เรียกเก็บเงิน
ครับ
ทุกร้านเลย
ครับ
ค่ะ
นะครับคือขายเต็มที่นะครับเพียงแต่ว่าขอให้รับผิดชอบในงานตัวเองนะครับแล้วอีกอย่างตอนนี้เราก็มีช่างอีกคนที่เก่ง ครับพี่โจ
ครับ
เชฟวี่อันนี้ก็ตัวท็อปของวงการเหมือนกัน
อืม
ครับ
ครับ
อันนี้หนูเห็นว่าแนวทางของกลุ่มนี้น่าสนใจมากเลยเพราะว่าเวลาหนูเข้าหนูเป็นสมาชิกในกลุ่มด้วยอะแล้วแบบ
ครับ
เวลาเข้าไปดูในกลุ่มแล้วมีคนช่วยกันเยอะแยะเลยเวลาใครที่แบบโพสต์เรื่องมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย ดูแล้วรู้สึกสบายใจ
ก็จริง ก็จริงๆกลุ่มที่มันเดินมาทุกวันนี้ นอกจาก พวกเราที่ช่วยกันจริงๆสมาชิกทุกคนนะครับ
ค่ะ
ที่มีความรู้มีประสบการณ์เขาช่วยกันตอบอยู่แล้วนะครับจะมีการบอกกันตลอดทุกอาการที่มันที่อยากรู้เพราะงั้นก็มั่นใจได้ว่ามันมาจากประสบการณ์โดยตรงนะพี่ตุ๊ก
อืม
ครับ
ไม่มีการหลอกกันอยู่แล้ว
ครับ ครับ
โอ้เป็นกลุ่มที่อบอุ่นมากเลย อันนี้หนูฟังแล้วหนูรู้สึกโชคดีมากเลยนะที่มีกลุ่มแบบว่าสมาชิกรักใคร่กลมเกลียวกันแบบว่ามีการพูดคุยนัด meeting ช่วยเหลือกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่าแบบว่าถ้าเจอคนไม่ดีในกลุ่มขึ้นมานี่ทำไงอะ
จริงๆก็อย่างที่พูดเมื่อกี้ครับเราก็สกรีนกันพอที่จะแบบทำเท่าที่ทำได้นะครับแต่ว่าคนที่เขาเป็นมิจฉาชีพจริงเขาก็เข้ามาทุกช่องทางนั่นแหละ
อ่า
นะครับแต่ของเรามันก็จะดีอย่างตรงที่ว่าสมาชิกบางท่านหรือว่าช่างบางท่านเนี่ย ที่เราเอารถเข้าไปเนี่ยถ้ารถเราไม่ได้เสียจริงๆเขาก็ไม่มาขูดเลือดขูดเนื้อหรอกว่าต้องซ่อมนู่นซ่อมนี่ หรือแม้กระทั่งบางทีอะไหล่บางตัวที่เราเปลี่ยนมาแล้วเงี้ยแต่มันยังใช้ได้อะเราก็มาแบ่งปันในกลุ่ม
โอ
นะครับก็โพสต์กันแบบว่าใครต้องการก็ให้มารับตัวนี้ไปนะครับก็ไปแบ่งปันกันใช้อย่างเงี้ยครับ
้ ว้าว
จริงๆพี่ตุ๊กก็ให้บ่อยครับพี่ตุ๊กให้ประจำเลย
ถ้า ถ้าโอ้ถ้ามีสมาชิกเขาเรียกอะไรถ้ามีกลุ่มช่างหรือกลุ่มมิจฉาชีพแบบนั้นเข้ามา
ค่ะ
ไม่รอดแอปหรอกแอปเขาก็ไม่ธรรมดานะประวัติก็โชคโชนเหมือนกันในสมัยวัยรุ่นใช่ไหม นะครับ
ไม่ ของผมนี่เขาเรียกว่าสุภาพบุรุษลูกผู้ชายสุภาพบุรุษเกียรติกายช่างกลขนทบพี่โจรู้ดีพี่โจนี่รุ่นพี่เลย
นะไม่ธรรมดาเหมือนกันของสทบ
อันนี้ให้อาแอฟเล่าหน่อยได้ไหมคะว่าตอนเรียนเป็นยังไงบ้าง
ครับ ของผมมันเป็นโรงเรียนทหารเป็นหลักครับคือเราจะเรียนอยู่ภายใต้รั้วทหารมีการฝึกอบรมแบบทหารแต่ถ้าเกิดเวลาเราเลิกเรียนเราออกมาข้างนอกเนี่ยมันก็จะมีเฮลบ้างตามแบบเป็นพี่ตุ๊กพูดนะครับวัยรุ่นก็อย่างของผมก็จะอยู่ใกล้กับ
อืม ค่ะ อ่า
ก่อสร้างดุสิต
โอ้
ประชาชื่น ที่อยู่ใกล้ๆกันเลยก็มีกระทบกระทั่งกันบ้างแต่ว่าสุดท้ายด้วยความที่เราเรียนโรงเรียนทหารนะครับ
อืม ค่ะ
วินัยมันจะบอกเราว่าอะไรเราควรเข้าไปยุ่งหรือว่าอะไรเราไม่ควรเข้าไป
ไม่ควรอ๋อ
ครับ
อันนี้หนูเห็นว่ามีแอดมินหลายคนเลยบทบาทหน้าที่แอดมินนี่คือทำอะไรบ้าง
บทบาทหน้าที่แอดมินถ้าเป็นทางช่างจริงๆก็จะเป็นทางทีมพี่ตุ๊ก
ค่ะ
พี่ธนูอะไรเงี้ยครับที่คอยดูแลพี่โจนะครับส่วนของตัวของผมเองเนี่ยผมจะเป็นแอดมินที่ดูภาพรวมซึ่งสมาชิกตอนนี้ของเรามีประมาณ 40,000 ท่านที่เข้ามาอยู่ในกลุ่มของเราก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่ใหญ่พอสมควรแต่ว่าทั้งนี้นั้นจะใหญ่จะเล็กแต่เราก็อยู่อย่างครอบครัวที่เคยบอกครับว่าเราไม่เอาเปรียบซึ่งกันและกันซึ่งถ้าเป็นทางสายช่างเนี่ยเดี๋ยวให้พี่ตุ๊กเล่าว่าพี่ตุ๊กดูแลยังไงบ้างนะครับ
โอ้ อืม
หรือเรื่องของปัญหาที่สมาชิก ที่อยู่ในกลุ่มแล้วก็มีข้อสงสัยในเรื่องของการใช้รถหรือการซ่อมนะครับก็นอกจากผมแล้วเนี่ยก็จะมีหลายๆท่านนะครับก็จะเป็นพี่ธนูพี่โจ้พี่กุ้งนะครับตอบคำถามให้กับสมาชิกเรานะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย ถ้าเกิดว่าสมาชิกท่านใดติดปัญหาในเรื่องของการซ่อมหรือเรื่องของอะไรก็ สอบถามเข้ามาในกลุ่มนะครับก็จะมีช่างต่างๆเข้าไปช่วยกันตอบคำถามแล้วก็บอกวิธีการนะครับส่วนผมเองก็ตอบในเรื่องของวิธีการใช้รถวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับเพราะว่าเราก็ตอบไม่ได้นะเพราะบางทีสมาชิกรถไปเสียกลางทางอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะโพสต์เข้ามาในกลุ่มได้แล้วก็จะมีสมาชิกเรานี่แหละมาช่วยกันแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะครับว่าควรจะต้องทำยังไงในเรื่องของรถที่มันเสียกลางทางเนี่ยนะครับเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้กับสมาชิกก่อนนะครับก่อนที่จะไปถึงมือช่างหรือมันก็จะประสานให้เรื่องของช่างที่อยู่ใกล้เคียงนะครับเพื่อที่จะสามารถเข้าไปช่วยเหลือได้แต่ช่างที่จะเข้าไปช่วยเหลือก็จะแสดงตัวในเรื่องของหน้าเพจด้วยว่ามีการเข้าไปช่วยเหลือเพื่อที่ป้องกันเนาะว่าจะมีช่างที่
ป้องกันมิจฉาชีพ
มิจฉาชีพแล้วก็เข้าไปฉาบฉวยในเรื่องของตรงนี้นะครับ
เพราะว่ามันก็มีเคสอยู่หลายเคสอย่างตัวรถของผมเองอ่ะตอน
ครับ
ค่ะ
นั้นที่โทรหาพี่ตุ๊กเนาะที่ผมไปเพชรบูรณ์ท่อน้ำด้านล่างแตก
ครับ
หลุดก็กลับไม่ได้ก็ปรึกษาพี่ตุ๊กตลอดก็จนหาช่างที่นู่นแหละครับพี่ตุ๊กเป็นคนหาให้
โอ้
ครับ
ว่าเอาเบอร์นี้ไปจนได้คุยได้ซ่อมเอารถกลับมาได้
ครับ
หรือเมื่อเร็วๆนี้สมาชิกของเราผู้หญิงคนหนึ่งเนาะที่บูทเกียร์ไปหลุดที่
ครับ
ตลาดไทย
อืม
อ่า
ใช่ไหมคุณอ้อม
ใช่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 คุณอ้อม
ก็ปรึกษาพี่ตุ๊กปรึกษาผมนั่นเราก็หาให้สุดท้ายก็ได้ช่างบาสตรงรังสิตเข้ามาดูแลแล้วก็ซ่อมให้รถไปต่อได้เนี่ยครับ
ครับ ครับ
คือก็ช่วยกันไป
ครับสิ่งที่บอกคือไม่ใช่ช่างใครก็ได้ที่จะเข้าไปดูแลสมาชิกได้นะครับต้องมีการแนะนำมีการสกรีนก่อนที่จะเข้าไปนะครับป้องกันในเรื่องของมิจฉาชีพนี่แหละนะครับ
จริงๆถ้าพี่ตุ๊กจะเอาเองก็เอาได้ถูกไหมก็คือให้สไลด์หรือให้ขับมาพี่ตุ๊กแต่ว่าอย่างที่บอกเราดูแลกันแบบครอบครัว
ครับ ครับ
งั้นถ้าโซนนู้นมีช่างที่เก่งอยู่เราโยนให้เขาดีกว่า
ครับ
ให้เขาดูแลเพราะเรามั่นใจว่ายังไงก็ถ้าไปจากขับเราอะ
อืม
ผมว่าช่างเขาดูแลเต็มที่
ครับ
อืม ดีอ่ะ แล้วอันนี้ทางกลุ่มนี่มีแนวทางในอนาคตไหมคะว่ามีแผนจะทำอะไรต่อบ้าง
จริงๆก็กลุ่มเราเนี่ยตอนนี้เราจัด meeting มา5ปีซ้อนในกรุงเทพทั้งหมดนะครับก็ในหลังปีใหม่นะครับก็มีได้คุยกับทางพี่ ทางชลบุรีอยากให้ทาง เราไปจัด meeting ให้ก็กำลังดูสถานที่แล้วก็ดูวันและเวลากันอยู่ที่มีทั่วประเทศเลยนะครับใต้ก็มีเหนือก็มีอีสานก็มีเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องการเขาเรียกว่าอะไรล่ะคนที่รวบรวมรถให้เรา
อืม
ครับ
แล้วก็เป็นตัวแทนในการหาสถานที่ให้เรา
อืม
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปจัดให้ลงไปจัดให้อะไรเงี้ยครับ
ครับ อนาคตอ่ะ สมาชิกเราจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมันจะค่อยๆใหญ่กว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการดูแลและการควบคุมเนี่ยต่อไปอาจจะมีแนวทางในเรื่องของแต่ละภูมิภาคอาจจะมีแอดมินที่อยู่ภาคโน้นแอดมินที่อยู่แต่ละภาคคอยช่วยประสานกับทางเราเพราะการที่จะไปจัด
ใช่
meeting ต่างจังหวัดเนี่ยมันจะต้องมีแอดมินทางนู้นที่จะคอยรวบรวมนะครับว่า meeting ครั้งนี้จะมีรถประมาณเท่าไหร่นะครับเราจะได้ขอสปอนเซอร์ถูก <laughs> ใช่ไหมเพื่อที่จะไปแจกสมาชิกแล้วก็ไปร่วมสนุกไปทำกิจกรรมกันนะครับก็อันนี้อนาคตเนาะกำลังจะดูในเรื่องของแอดมินที่ดูแลภาคนะครับ
จริงๆมันก็น่าชื่นใจนะเราตั้งกลุ่มมา ตั้งแต่ปี 2020 ปีที่กำลังจะหมดก็คือ
ครับ
2024 ปีหน้าเข้าสู่ปีที่
ครับ
5 กับสมาชิกที่ประมาณเนี้ย 40,000 คนก็หวังว่า จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแต่ว่า เพิ่มอย่างมีคุณภาพแล้วกันครับก็คือมีแอดมินอยู่ที่ต่างจังหวัดก็ต้องดูแลในแบบที่พวกเราดูแล
ครับ
อันนี้หนูอยากให้เล่าถึงบรรยากาศงาน meeting ที่ผ่านมาหน่อย
คือผมเล่าอย่างนี้ดีกว่าว่าในกลุ่มของเราเนี่ย การใช้รถ Captiva ก็จริงแต่เวลาเรารวมกลุ่มหรือทำ meeting หรือการดูแลกันเนี่ยเราก็ไม่ได้ดูแลกันในเรื่องของรถยนต์อย่างเดียวนะครับทุกครั้งที่มีการ meeting เนี่ยเรามักจะทำความรู้จักกันกับสมาชิกทุกท่านในเรื่องของ การทำธุรกิจต่างๆของสมาชิกเพื่อที่ให้สมาชิกด้วยกันเนี่ยได้รับทราบแล้วก็ต่อไปก็อาจจะมีการ
มันเป็น connection
อืม
นะครับประมาณนี้
จริงที่ผ่านมานี่ก็อย่างที่บอกครั้งที่5แต่ว่าถ้าให้เล่าย้อนไปในครั้งที่1เนี่ยที่มีพี่ตุ๊กเข้าไปมีพี่เจี๊ยบเข้าไปเนี่ยตอนนั้นก็จัดที่ลำลูกกาคลอง3เนาะ
ใช่ครับ
โอ้
ครับ
บรรยากาศที่ฝนตกนั่งกินหมูกระทะกัน
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็มาครั้งที่2ที่ ใช่ไหมตรงนี้ก็พี่ตุ๊กก็เป็นเจ้าภาพในการจัดก็รถถือว่าก็มาเยอะกว่าปีเดิมมาก
ตลาดบัวทอง ครับเยอะ ครับ
นะครับก็สนุกกันในแบบฉบับของพวกเรามาถึงปีที่3ไปที่อู่พี่ตุ๊กก็ดีปีที่4ที่ผ่านมาที่สมุทรปราการนี้ก็สมาชิกเยอะจนล่าสุดเมื่อสักเร็วๆนี้นะครับพี่
ครับ สมุทรปราการ ครับ ครับ
อันนี้ก็สมาชิกก็เข้ามาพอสมควรก็
ถือว่าเยอะ
อบอุ่นอยู่นะครับทุกคนก็มีความสุขกับบรรยากาศการกินเลี้ยงนะครับรู้จักของแจกต่างๆอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
อืม
ที่ดีใจนะครับคือครั้งล่าสุดเนี่ยเริ่มมีสปอนเซอร์สนับสนุนในเรื่องของของแจกเข้ามา
ใช่อันนี้คือครั้งแรกเลย
หลังจาก4ครั้งเนี่ยไม่มีนะครับเพราะว่าพอครั้งที่5เนี่ยเริ่มมีอู่ก็ดีนะครับเริ่มมีร้านอะไรสนับสนุนในเรื่องของของรางวัลของแจกเข้ามาสนับสนุนในเรื่องของงาน fitting เราก็ยังหวังนะ ในเรื่องของเพิ่มสปอนเซอร์ขึ้นไปนะครับครั้งที่6นะครับแล้วก็ครั้งที่7ครั้งที่8ต่อไปนะครับที่จะมีสปอนเซอร์เข้ามามากกว่านี้
จริงๆจะดีกว่านี้มากถ้าเป็น AC Logo เข้ามาเองอะไรเงี้ย
นี่แหละ
คือแบบเข้ามาช่วยเรา
ครับ
นะครับเพราะว่าจริงๆรถเราใช้ผลิตภัณฑ์ของ AC Logo เป็นหลักอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ
แล้วอันนี้สปอนเซอร์ที่ว่ามานี่มีอะไรบ้างอะคะพูดได้เลย
ที่เป็นผู้สนับสนุนหลักๆนะครับที่เข้ามาในครั้งที่5ก็จะมี ของทางอู่นิเทศเซอร์วิสที่รับซ่อมเชฟโรเลตมอบในเรื่องของน้ำมันเครื่องร้าน
ที่มอบ เครื่อง
PN Auto Parts นะครับจำหน่ายอะไหล่เชฟโรเลตแล้วก็ M ที่บางบัวทอง
น้ำ
นำ น้ำยาหล่อเย็นน้ำยาเติมหม้อน้ำนะครับมาให้คุณประสงค์ช่างหนึ่ง
ชลบุรี
ช่างหนึ่งชลบุรีสนับสนุนของแอร์มาให้ระยุทธ์นี่ช่างบาร์
เรื่องของการล้างแอร์ แบบไม่ถอดตู้อบโอโซนมาให้5รางวัลแล้วก็จะมีอีกช่างหนึ่งก็คือเป็นร้าน
ทอมเมเกอร์
คอมเมเกอร์ remap
รีแมปครับ
ใช่ remap อีก1รางวัลซึ่งพี่เจี๊ยบได้ไป นะครับก็ไปทำการ remap รถตัวเอง
คุณทีเป็นร้านที่ทำเกี่ยวกับประดับยนต์แอร์ฟิล์มอะไรพวกนี้นะครับสนับสนุนน้ำยาลงเงา
ทาล้อเนาะ
ทาล้อ
ถ้าจากขับเราไปเนี่ยแล้วมีสติกเกอร์ขับไปเนี่ยไปทำที่ของที่ร้านของคุณทีเนี่ย
ครับ
ลด 20% ออกร้าน
ชอบุญนาคซาว
ชอบคุณนาคซาวก็
ซิสเต็มนะครับ
มาจากคนของคุณทีนั่นแหละนะครับ
คุณทีนะครับก็เป็นร้านเดียวกัน
ผสมผสานกันมาแล้วก็จะมีแอดมินเม้งเขาเอาตัวกรองอากาศ
คุณเม้ง
มาให้
นะครับก็มาทั้งเครื่องยนต์ดีเซลเครื่องยนต์เบนซินเลยนะครับก็
พี่แจ๊คเองก็ผลิตภัณฑ์ดูแลรถยนต์ใช่ไหมเรื่องของสีกับยางเหมือนกัน
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็สปอนเซอร์มีอีกท่านหนึ่งพี่โจ้เอาน้ำมันเครื่องมาให้
ย้ำนะลืมไม่ได้พี่โจนะครับพี่โจได้น้ำมันเครื่องมาอีกหนึ่งชุดนะครับ
จริงๆแล้วสปอนเซอร์อีกท่านหนึ่งนะที่เราต้องกล่าวถึงเพราะว่านอกจากรถเราที่ใช้กันแล้วถ้าเพื่อนสมาชิกอยากจะเดินทางไปเที่ยวไปไหว้พระธาตุพนมไปเที่ยวมุกดาหารอะไรเงี้ยครับก็แวะไปที่โรงแรม วิลล่าชิวาได้ครับของ
ครับ
คุณพี่จิรวัฒน์นะครับจริงๆมอบสิทธิพิเศษนะครับสำหรับขับของเราคือ ลดทันทีถ้าผมจำไม่ผิดจะพูดวันนั้นในงาน 40%
ครับ
โอ้
นะครับแล้วใครที่มีบัตรตัวนี้นะครับ แกสแตมป์มาแล้วแล้วก็มีลายเซ็นของแกนะครับเข้าพักฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเพราะงั้นก็ต้องขอบคุณนะครับพี่จิรวัฒน์มาอีกทีนึงณที่นี้ด้วยก็ หวังว่าจะได้ไปนอนที่โรงแรมนะครับพี่
ครับฟรีหนึ่งคืนนะครับเฉพาะที่มีบัตรนะครับแต่ถ้าขับรถเชฟโรเลตไปนอนขับ chevrolet captiva เข้าไปที่โรงแรมมีส่วนลด
มีส่วนลด
40%
โอ
10%
้
นะครับแจ้งว่ามาจากขับแคปติว่า
ซึ่งบัตรตัวนี้ใช้ได้ยันสิ้นปี
ใช่
68 ครับมีอายุปี
โอ้
หนึ่งครับ
ครับ
แล้ววันนี้ก็คือถ้าขับรถ chevrolet captiva ไปแล้วไม่มีสติกเกอร์นี่ก็คือเข้าได้ใช่ไหมคะ
แจ้งว่ามาจาก
จากเขา
ขับคนขับแคปติว่าครับถ้ามีส
อืม
ครับ
ติ๊กเกอร์ตัวนี้นอนฟรี
เป็นตัวนี้นอนฟรีนะครับนอนฟรีได้เลย
ว้าว อันนี้หนูถามเกี่ยวกับรถได้ไหมอะที่
ได้ครับ
บอกว่าเป็นการ remap รถอันนี้คืออะไรอะ
Remap ใช่ไหมครับโอ้ต้องเดี๋ยวแต่พ่อจะรู้เลยว่าแรงแค่ไหน
ค่ะ
<laughs> หลัง remap ก็เป็นการ กำหนดการฉีดน้ำมันใหม่กำหนดการฉีดน้ำมันกำหนดการปรับในเรื่องของอากาศใหม่นะครับเพื่อให้เครื่องยนต์เดินได้เต็มกำลังมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม
เหมือนล้างเครื่องเหรอคะ
นะครับ เหมือนล้างเครื่องไหมมันไม่เหมือนล้างเครื่องคนละแบบกันนะครับอันนี้เหมือนแบบ
เหมือนตัวเราไปควบคุมการจ่ายน้ำมัน
ครับ
อ๋อ
ไป remap หมายถึงการไปสั่งงาน
ครั้งใหม่
ระบบ ECU ของเครื่องยนต์ใหม่นะครับซึ่งเดิมมันเป็นโรงงานมามันให้ส่วนผสมเท่านี้นะครับ
ไปปลดล็อก
เราก็ไปปลดล็อกตรงนั้นออกเพื่อให้มันมีส่วนผสมมากขึ้นก็จะทำให้รถวิ่งดีขึ้นแล้วก็ประหยัดขึ้นเมื่อเรารถมันวิ่งดีขึ้นเนี่ยมันได้ระยะทางมันก็จะประหยัดขึ้น
อืมโอ้ยดีมีคนใจดีเยอะมากเลย
ครับก็หวังว่าเนาะครั้งที่6นะ จะมีสปอนเซอร์เพิ่มเข้ามา
เพราะว่า ถือว่าประทับใจนะครับเพราะว่าพอผมลงไปในเพจว่าเราจะ meeting เนี่ยเป็นครั้งแรกที่ เนี่ยครับผู้สนับสนุนเราเนี่ยครับ inbox มาหาตุ้งตุ้ง
ครับ
อืม
ตุ้งว่า ขอสนับสนุนแบบเราก็ดีใจที่ว่าเราไม่ได้ร้องขอเขาโดยตรงแต่ว่าเขาก็มีน้ำใจให้เรามา
ครับ
ครับก็หวังว่าปีหน้านะครับ
อืม
ขออีกสักปีหรือตลอดไปก็ได้
ตลอดไป
ช่วยกัน
ครับ
ยังไงก็สปอนเซอร์เข้ามาเยอะๆเลยนะฮะทักแอปได้เลย
ได้ครับยินดีครับสปอนเซอร์เข้ามาแจกจริงครับไม่เก็บไว้ใช้เอง
ครับ
มีการแจกตลอดนะคะว่าหนูเคยไปงานหนึ่งที่แจกหนักมากเลย
จริงๆสมาชิกเราบางท่านนี่ที่ว่ามาร่วมกับเราปีนี้ได้ของรางวัลกลับไปเป็นมูลค่าเนี่ย 3,000 4,000 ก็มีครับนี่
ใช่ครับ น้ำมันเครื่องชุดนี้ก็มี 2,000 กว่าแล้ว
ใช่ไหม
นะครับ
อย่างน้ำยาหล่อเย็นนี่กระป๋องเท่าไหร่นะพี่
ตัวนี้ก็มีต้องมี300กว่าละ
เนี่ยครับคือมาร่วมงานนอกจากมาสนุกสนาน มากินดื่มด้วยกันแล้วก็ยังมารับของรางวัลของแจกกลับบ้านไปแบบฟรี
อืม สุดยอด ค่ะแล้วนอกจากหน้าที่แอดมินแล้วนี่หนูอยากให้อาตุ๊กกับอาแอปฝากช่องทางหน่อยค่ะว่ามี การติดต่อหรือว่าทำธุรกิจอะไรบ้าง
ผมเองก็มีอู่อยู่ที่ บางบัวทองนะครับอยู่ที่ในตลาดสมบัติบุรีอู่ TJD นะครับ Auto Service ช่างตุ๊กนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับก็เป็น092นะครับ9966706ครับผม ฝากนะครับอู่ TJD ช่างตุ๊กครับ
ของไอเอฟ
ครับของผมจริงก็ถ้าจะติดต่อกันหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของ Captiva นี่ก็เรานอกจากมีกลุ่มของเราที่ว่าชื่อว่ารวมปัญหาและผู้ใช้คนขับ Captiva นะครับถ้าอยากสนับสนุนกันหรือว่าจะติดต่อเข้ามาก็ทักมาที่ เฟซส่วนตัวก็ได้หรือว่าในกลุ่มก็ได้ถ้าเฟซส่วนตัวก็แอปนะครับ AB แล้วก็คุ้มภัย KHUMPAI นะครับหรือถ้าจะโทรเข้ามาเพื่อติดต่อสอบถามก็เบอร์ 089 968 4556 นะครับ
ใครที่ใช้เชฟโรเลตอยู่แล้วยังไม่มีที่มาที่ไปก็สามารถเข้ากลุ่มคนขับแคปติว่าได้นะครับผม ค่ะอันนี้ตั้งแต่ที่คุยกันมาเดี๋ยวหนูรู้สึกว่ากลุ่มคนขับแคปติว่านี่เป็นกลุ่มที่ ค่อนข้างเขาเรียกว่ายังไงนะแบบเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยของให้กลุ่มอื่นๆค่ะเพราะว่าหนูรู้สึกว่ากลุ่มนี้มันเป็นกลุ่มที่แบบว่า สนิทกันมีการพูดคุยกันแลกเปลี่ยนความรู้ช่วยกันแก้ไขปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นตัวอย่างที่ดีของการอยู่ร่วมกันในสังคมในหมู่มวลชนเยอะๆมากๆเลย
ครับ ใช่ครับก็ อย่างที่บอกเราก็จริงๆไม่รู้จักกันมาก่อนเลยไม่ว่าจะเป็นตัวผมพี่ตุ๊กพี่เจี๊ยบแต่เรามาสนิทกันได้มาเป็นพี่เป็นน้องกันได้ก็เพราะนี่แหละครับ Captiva นะครับ
ครับ
ทำให้พวกเรารู้จักกัน
ค่ะยังไงวันนี้ทางรายการก็ต้องขอขอบคุณอาตุ๊กกับอาแอฟมากเลยนะคะ
ครับผมครับ
ครับขอบคุณครับ
ที่มาให้ความรู้เรื่องรถกับเราค่ะ ค่ะและสำหรับรายการ Artshows By KURplus นะคะทุกคนสามารถรับชมรายการนี้สดๆได้ทางสถานีวิทยุมก.ทุกวันเสาร์เวลาเที่ยงครึ่งถึงเที่ยง 55ค่ะและทั้งนี้ยังสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง Facebook Page และ YouTube Artshows By KURplus ค่ะสำหรับวันนี้รายการ Artshows By KURplus สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย รายการ Artshows By KURplus วันนี้เราพาทุกคนมาอยู่กันที่ River City Bangkok ค่ะ และในวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมทุกคนไปร่วมพูดคุยและทำความรู้จักกับศิลปิน Abstract Expressionist
เฮ้ยอันนี้มันไม่ใช่สิ่งที่เราไม่ชอบนะการตลาดคือสิ่งที่เราชอบมันคือการสร้างสรรค์อย่างหนึ่ง
ค่ะ
แต่การวาดรูปซึ่งเราเคยฝึกฝนมาตอนที่เราเรียนสถาปนิกตอนที่เราจะสอบเข้าสถาปัตย์อ่ะมันจะต้องมีสอบมี
อืม
drawing คือมันไปพี่ไปเรียนแบบจริงจังมาก ค่ะอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับอันนี้พี่ก็
อืม
มอบให้น้องบวบเป็นที่ระลึกสำหรับรายการอาร์ตโชว์
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
และอันนี้ก็คือต้องไปรอเคลือบก่อนใช่ไหม
ใช่อันนี้ต้องทิ้งไว้